สามอาทิตย์หลังจากนี้นะคะ เป็นสามอาทิตย์ที่ชี้เป็นชี้ตายค่ะ ที่เข้าสู่เส้น timeline ใหม่ของชีวิตของคุณก็คือจะเป็นตัวที่ทำให้คุณก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคม มันกำลังจ่อเข้าประตู Lion Gateway นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของอาทิตย์นี้สิ่งที่หวายอยากจะมาอัปเดตพวกเราทุกคนนะคะว่า ถ้าคุณกำลังอยู่ในคลื่นของความขาดแคลน คุณอยากได้ คุณโหยหา ไม่ว่าจะ เป็นการที่คุณยังอยากให้ใคร เห็นคุณค่าของคุณ ยังอยากได้รับความรัก ยังอยากได้รับคำชื่นชม นะคะ แล้วก็คุณขาดแคลนสิ่งไหนนะคะ เนี่ย ถ้าเรายังอยู่ในคลื่น vibration ที่เขาเรียกว่า low vibration นะคะ ในทางพลังงานนะ ไม่ว่าหรือแม้กระทั่งอารมณ์ความรู้สึกของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว ความไม่พอ ความน้อยใจ ความอิจฉา ความริษยา อ่า พวกนี้ทั้งหมดค่ะ คือ low vibration นะคะ ที่ทำให้คุณนะคะ ยังคงติดอยู่กับตัวตนเดิม โอเคไหม เพราะฉะนั้นสามอาทิตย์นี้ คุณอาจจะมี อะไรบางอย่างที่มันจะเร่งกระบวนการสุดๆนะคะ ถ้าคุณยังติดอยู่ในคลื่นพลังงานที่เรียกว่า low vibration อยู่นะคะ ไม่ว่า part ไหนก็ตาม ทั้งกายใจจิตวิญญาณ คุณอาจจะมีอาการเช่นไมเกรนกำเริบ ต่อเนื่อง ปวดหัวสุดๆ อ่า หัวเนี่ยจะแตก เออ ตอนเนี้ยไหวเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลาเยียวยาตัวเองอยู่กับตัวเองสุดๆนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมีที่มาทำร้ายจิตใจของคุณ บีบคั้น อ่า มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหัวใจสุดๆ นี่แหละ สิ่งเหล่านี้มันจะยิ่งเร่งกระบวนการให้คุณต้องรีบตื่นรู้นะคะ และโดยเฉพาะนี่อยากหาย อยากตื่นรู้ อยากเป็นคนดี อยากก้าวเข้าสู่ตัวตนใหม่เร็วๆ อยากก้าวเข้าสู่ไทม์ไลน์ใหม่ไวๆ โอ้นี่ด้วยค่ะ เป็นอีกมุมนึงนะคะ และนี่เป็นมุมนี้ที่ไหวติดไว้ก็กำลัง อยู่กับตัวเองเนี่ยค่ะ เช้านี้ก็มาอยู่กับธรรมชาติ ทำกระบวนการของตัวเองเช้านี้เสร็จก็เลยเออตัดสินใจนะคะ มาอัดคลิปนี้อัปเดตพลังงานภายในอาทิตย์นี้ให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้รู้ด้วย โอเคไหม เพราะฉะนั้น คุณต้องยกระดับ vibration ของคุณนะคะ สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าถ้าเรายังติดอยู่ มันก็คือเช่น ถ้าคุณยังตัดสินอยู่ คุณยังบ่น คุณยังด่า คุณยัง ตัดสินแม้กระทั่งตัวเอง ตัดสินแม้กระทั่งผู้อื่น นี่แหละค่ะ คุณยังไม่ผ่าน โอเคป่ะ จะได้รู้ไว้ว่า และฉันจะต้องทำยังไง คุณจะได้มีคำถามมาตกผลึกกับตัวเองว่า ฉันต้องอยู่กับตัวเอง ฉันต้องเยียวยาตัวเอง เพื่อยกระดับ vibration ขึ้น และอะไรที่ทำให้ยกระดับ vibration ตัวเองขึ้นนะคะ ก็คือความรักความเมตตานะคะ ความรักความเมตตา คุณต้องฝึกการให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน ทำทานเยอะๆที่รัก ช่วยเหลือใครได้ ถ้าคุณตอนนี้ติดปัญหาเรื่องการเงิน คุณก็ใช้แรงคุณเนี่ยแหละ อืม แบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์โลกนี้นะคะ ทานการให้จะช่วยทำให้คุณเกิดขึ้นของความรักความเมตตาขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอะไรที่คุณยังไม่ยอมจำนนกับมัน คุณยังฝืน คุณยังต้าน คุณยังอยากได้ คุณยังหวังอยู่ นี่แหละมันทำให้เราทุกข์อยู่นะคะ คุณต้อง surrender นะคะ ยอมจำนนและ let's go ค่ะ ปล่อยวาง ปล่อยวางทุกๆอย่าง เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมสิ่งใดได้ค่ะ ปล่อยให้มันเกิดขึ้นและยอมรับมันนะคะ จะช่วยทำให้คุณรอดจากสถานการณ์นี้ในสามอาทิตย์นี้ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันด้วยความตื่นเต้น ด้วยความสนุก ด้วยความหลงใหล ขอบคุณทุกๆอย่างที่คุณมี gratitude ซาบซึ้งคุณขอบคุณ ณ ตอนนี้คุณมีอะไร แม้กระทั่งลมหายใจ แม้กระทั่งร่างกาย ขอบคุณและ gratitude ทำให้มันสนุกค่ะ ในทุกๆปัจจุบันขณะ และถ้าคุณทำได้นะคะ สามแบบนี้ อ่า สามพลังงานนี้จะช่วยยกระดับคุณนะคะ ทำให้คุณ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก้าว ค่อยๆก้าว vibration เข้าสู่เส้น timeline ใหม่ ก่อนวันที่ เก้า สิงหา Lion Gateway เอาไปฝึกทำกันดูแล้วถ้าคุณไม่รู้จริงๆว่าจะทำยังไง อ่า ถ้าคุณทำได้ เนี่ย เทคนิคนี้ไหวแบ่งปันหมดแล้ว และถ้าคุณไม่รู้จริงๆว่าต้องทำยังไงนะคะ ไหวจัดทุกๆวันเลยนะคะ One Day Webinar ช่วยพาพวกเราทุกคนนะคะ Finding Your Power ค่ะ กลับมาเชื่อมต่อพลังภายใน ไม่ว่าคุณตอนนี้มีของมีแสงแต่ไม่รู้ไม่กล้าลงมือทำเนี่ยคุณยังติด part หนึ่งที่คุณตัดสินตัวเองอยู่นะคะทำให้คุณไม่กล้าทำอะไรบางอย่างไม่กล้าพูด ไม่กล้าลงมือทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเองจริงๆสักทีหนึ่งมาค่ะ Finding Your Power ค่ะ ปลุกพลังความมั่นใจจากภายในสู่ตัวตนใหม่ในสองชั่วโมงจะช่วยทำให้คุณ aware ตระหนักรู้ในสิ่งนี้เพิ่มมากขึ้น และจะได้ตัดสินใจสักทีก้าวเข้าสู่เส้น timeline ใหม่ตัวตนใหม่ที่แท้จริงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณยังติดปัญหาการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ และไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะที่รักมาค่ะ พิมพ์มาในคอมเมนต์นี้พิมพ์คำว่าเปลี่ยนแปลงนะทุกคนค่ะและมาเจอกันในวันงาน เพราะฉะนั้นสามอาทิตย์นี้ตัดสินแล้วนะ ตัดสินแล้วนะปากค่ะ เปลี่ยนแปลงพิมพ์มาเลยแล้วเจอกัน บ๊ายบาย